พบกับอาจารย์เจ้านะคะ ดูดวงชาวราศีเมถุนนะคะ ในเดือนมกราคมหกแปดนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะมาดูเรื่องงาน
สร้างความน่าเชื่อถือให้กับองค์กรหรือธุรกิจของคุณด้วยบริการ Extra Post บนเว็บไซต์ prvariety dot net ค่าบริการเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อโพสต์ ให้คุณเลือกหมวดข่าวได้ตรงใจ เพิ่มภาพข่าวได้มากขึ้น แก้ไขเนื้อหาข่าวได้ทันที เก็บไฟล์ข่าวได้ หนึ่ง ปี แชร์ลง Facebook Page PRvariety ที่มีผู้ติดตามมากกว่า เจ็ดหมื่น คนฟรี สนใจสมัครบริการ Extra Post at Line ไอ ดี at van เก้าหนึ่งเก้าสี่ เจ หรือโทร ศูนย์หกสาม สองหกเก้า เก้าสี่ห้าหก
เรื่องงานเดือนนี้นะคะ ท่านที่ทำงานประจำอยู่นะคะ จะดูแล้วเดือนนี้มีปัญหาเนาะเหมือนกับว่ามันมีเรื่องของความที่ไม่เข้าใจกันระหว่างเพื่อนร่วมงานนะคะ หรือว่าระหว่างเจ้านายลูกน้องอะเนาะมันก็เลยทำให้เราอาจจะต้อง ออกจากงานโดยที่ไม่ทันตั้งตัวเลยนะคะ เดือนนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องงานนะคะ อยากจะให้ระวังเยอะๆเลย ท่านที่มองหางานใหม่อยู่นะคะ มีงานใหม่เข้ามาก็จริงนะคะ แต่ว่าเป็นงานที่ไม่ดีนะคะ อาจารย์ไม่แนะนำนะคะ เดือนนี้ก็ท่านลองไปสัมภาษณ์ดูก่อนนะคะ แล้วก็ลองดูว่าบริษัทที่ท่านจะไปทำงานเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็ค่อยพิจารณาดูดีๆอีกทีหนึ่งนะคะ เรื่องการเงิน การเงินเดือนนี้นะคะ อาจารย์ดูแล้วเออ แม้ว่ามีรายจ่ายค่อนข้างเยอะก็ตามนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ เอ่อเราหามาได้เนี่ยมันก็พอเหมาะพอควรนะคะ เดือนนี้ก็เลยทำให้การบริหารทางการเงินของเราเนี่ยค่อนข้างไปได้ดีนะคะ แต่ก็อย่าประมาทไปนะคะ เดือนนี้รายจ่ายก็เยอะเหมือนกันนะคะ เรื่องความรัก เนาะ ความรักเนี่ยจะมีคำว่าพูดจากันไม่ค่อยค่อยเข้าใจเท่าไหร่อะค่ะ แล้วก็มีเรื่องของการที่เหมือนเอาชนะซึ่งกันและกันนะคะ ฉันต้องได้แบบนี้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เธอต้องทำให้ฉันแบบนี้อะไรประมาณนี้อารมณ์แบบนี้นะคะ ก็จะทำให้เดือนนี้มันเหมือนกับว่าไม่ค่อยเข้าใจกัน แล้วก็มีเรื่องของคำว่าทะเลาะเบาะแว้งกัน บ้างอะนะคะ แต่ว่าไม่รุนแรงเท่าไหร่นะคะ ก็อยากให้ระวังกันเยอะๆนะคะ สุขภาพ สุขภาพเดือนนี้นะคะ อาจารย์อยากให้ระวังเรื่องแอดมิดเลยนะ เดือนนี้ไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่นะคะ จะมีเรื่องของการล้มหมอนนอนเสื่อ เรื่องของการเจ็บปวด หมายถึงว่าเรื่องเส้นประสาททั้งหลายนะคะ ปวดหลัง ปวดเอว ปวดคอบ่าไหล่นะคะ มีเรื่องเท้ามีปัญหาหมดเลยทั้งตัวนะคะ เดือนนี้ไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่นะคะ มาดูเรื่องการแก้ดวงเสริมดวงนะคะ การแก้ดวงเสริมดวงเดือนนี้นะคะ อาจารย์อยากจะให้ท่านทำบุญบริจาคอะไรก็ได้นะคะ บริจาควัดหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านนับถือนะคะ หรือว่าตามศาสนาที่ท่านนับถือจะเป็นอะไรก็ได้นะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงเลยเนาะ หรือ อย่างหนึ่งนะคะที่อาจารย์อยากจะให้ท่านบริจาคก็คือเกี่ยวกับโรงพยาบาลเด็กอะค่ะเกี่ยวกับเด็กทั้งหลายนะคะท่านอาจจะเป็นเด็กพิเศษก็ได้นะคะท่านอาจจะเป็นบริจาคเป็นเงินหรือว่าเป็นสิ่งของไปช่วยเหลือก็ได้นะคะก็จะทำให้เคราะห์ร้ายกลายเป็นดีได้นะคะ
EcoCom Shop ผู้นำระบบอุปกรณ์โทรศัพท์ call center ครบวงจร ตัวแทนจำหน่าย VoIP Gateway แบรนด์ Dinstar หูฟัง call center แบรนด์ วี ที และ ไอ ที Phone แบรนด์ เอ ที คอม สินค้าทุกชิ้นรับประกันจากโรงงานผู้ผลิตโดยตรง คุณภาพมาตรฐานราคาประหยัด จัดส่งฟรีทั่วประเทศ รับติดตั้งระบบโทรศัพท์ในสำนักงาน โทรศัพท์ระบบ ไอ พี โทรฟรีระหว่างสาขา โดยทีมงานมืออาชีพ ให้เช่าระบบโทรศัพท์ที่เน้นการโทรออกจำนวนมาก เช่น งานทวงหนี้ งาน telesales งานขายประกัน เริ่มต้นเพียงหลักพันก็มีระบบโทรศัพท์ที่ช่วยประหยัดค่าโทรออกได้มากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมระบบบันทึกเสียงสนทนาทุกคู่สาย จัดการการโทรออกและรับสายได้ง่ายๆ การันตีโดยผู้ประกอบการทวงหนี้สำนักงานกฎหมายมากกว่า สองร้อย แห่งทั่วประเทศ มั่นใจในการบริการ พร้อมให้คำแนะนำที่จะช่วยให้ธุรกิจของคุณประหยัดค่าใช้จ่ายมากที่สุด โทรปรึกษาฟรีที่ ศูนย์ หก สาม สอง หก เก้า แปด เก้า แปด แปด เราช่วยคุณประหยัดมากกว่าค่าโทรศัพท์